ศาสนาแห่งเหตุผลเป็นศาสนาแห่งปัญญา เพราะคุณมีปัญญาถึงที่สุดแล้ว คุณไม่ได้ทิ้งเฉพาะพระและวัดเท่านั้นนะแม้แต่พระพุทธเจ้าคุณก็ทิ้งท่านได้สบายๆเลย แล้วพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้เดือดร้อนถ้าแฟนคลับท่านจะน้อยลง เชื่อไหมเพราะ พระองค์ก็ต้องการปลดปล่อยคนทุกคนนะให้มีอิสรภาพ
ครับ
และอะไรจะปลดปล่อยคนถ้าไม่ใช่ปัญญา
อืม
ถ้าเขามีปัญญาอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาเดินตามพระพุทธเจ้าต้อยๆก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคนรุ่นใหม่มีสติมีปัญญา รู้อะไรดีรู้อะไรชั่วด้วยตัวเขาเอง แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีวิจารณญาณด้วยตัวเขาเอง เขาไม่ต้องมาให้พระนำทางก็ได้
ครับ
เขากำลังอยู่ในเส้นทางของศาสนาที่แท้จริง
ครับ
แต่เขาจะหันหลังให้ศาสนาเชิงรูปแบบเชิงวัฒนธรรม
อืม
ฉะนั้นถ้ามองในแง่นี้พระอาจารย์มองว่าอันนี้วัยรุ่นกำลังเข้าถึงแก่นศาสนา
ครับ
โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมาทำพิธีกรรมต่างๆ ก็ได้ก็ไม่มีปัญหาอะไร